เจ้ากรรมนายเวรที่แท้จริง มีโยมท่านหนึ่ง ตั้งคำถามว่า เจ้ากรรมนายเวรมีจริงหรือไม่ อาตมาตอบว่ามีจริง โยมได้ถามต่อ ว่าท่านรู้ได้อย่างไร ท่านเคยเห็นหรือ อาตมาตอบว่าใช่ อาตมาเคยเห็น และเห็นเป็นประจำ เห็นทุกครั้งที่เดินผ่านกระจก เมื่อได้ฟังคำตอบเช่นนี้ โยมก็ยิ่งงงกันไปใหญ่ ก่อนที่โยมจะสับสน และจินตนาการอะไรไปมากกว่านั้น อาตมาจึงได้อธิบาย เพื่อทำความเข้าใจ ในประเด็นนี้ เมื่อพูดถึงคำว่า เจ้ากรรมนายเวร คนส่วนมาก จะมีทัศนคติในเชิงลบ โดยจะนึกถึงบุคคลหรือสัตว์ที่เป็นต้นเหตุให้ตนนั้น ได้ประสบกับชะตากรรม ที่ไม่พึงปรารถนาเป็นต้นว่า เกิดความล้มเหลว ในการประกอบอาชีพการงาน ไม่ประสบความสำเร็จในการครองเรือน เกิดโรคภัยไข้เจ็บ เกิดประสบอุบัติเหตุ หรือประสบภัยพิบัติ ในส่วนของบุคคลนั้น อาจเป็นผู้ที่เกิดร่วมสมัย และเกี่ยวข้องกับตนในทางใดทางหนึ่งด้วยก็ได้ เช่นเป็นญาติ เป็นเพื่อน เป็นลูกน้อง เป็นเจ้านาย อีกนัยยะหนึ่งก็หมายถึงบุคคล ที่อยู่ในมิติพิเศษแตกต่างไปจากคน เช่นเทวดา วิญญาณ พระภูมิ เจ้าที่ ภูตผีปีศาจเป็นต้น ตามแต่จินตนาการที่คนคนนั้นได้สร้างขึ้น และผลักภาระไปให้ โดยสรุปก็คือเมื่อไรก็ตาม ที่ต้องประสบกับสิ่งที่ไม่พึงปรารถนา เพราะใคร ก็จะเหมารวมเอาว่าคนคนนั้น หรือสัตว์ตัวนั้น เป็นเจ้ากรรมนายเวร หากไม่มีคนหรือสัตว์ให้กล่าวพาดพิงได้ เจ้ากรรมนายเวรก็จะเป็นบุคคล หรือสิ่งที่อยู่ในอีกมิติพิเศษ ตามที่ยกตัวอย่างมาข้างต้น ซึ่งล้วนแต่เป็นปัจจัยภายนอกตนทั้งสิ้น เป็นการโยนความผิดให้คนอื่นเขา ยิ่งนอกจากขาดความเป็นธรรมแล้ว ก็ยังเป็นเหตุให้มองข้าม เจ้ากรรมนายเวรตัวจริงไปด้วย คำว่าเจ้ากรรมนายเวร ในทัศนะของอาตมาจึงไม่ได้เกี่ยวกับบุคคลหรือสิ่งภายนอกเลย แต่หมายถึงตัวเรานั่นเอง เพราะไม่ว่าจะถือเอาความหมายตามรูปศัพท์ตามพฤติกรรม คำตอบก็เป็นเช่นนั้น เช่นเจ้ากรรม คำว่าเจ้า โดยความหมายบ่งบอกว่าได้แก่ผู้ที่เป็นใหญ่หรือเป็นเจ้าของ ส่วนคำว่ากรรม ก็คือการกระทำด้วยเจตนา ดังนั้นเจ้ากรรมจึงแปลรวมกันว่า ผู้เป็นเจ้าของกรรมการกระทำที่สมบูรณ์พร้อมด้วยเจตนา ส่วนนายเวร คำว่านาย ก็คือผู้เป็นใหญ่ หรือเป็นเจ้าของคำว่าเวร ก็แปลว่าความพยาบาทความปองร้าย เมื่อรวมกันเข้าก็แปลได้ว่า ผู้ที่เป็นใหญ่หรือเป็นเจ้าของบาทความปองร้ายเป็นต้น จากความหมายที่กล่าวมา ทำให้เห็นได้ชัดเจนว่า คำว่าเจ้ากรรมแท้จริงแล้วก็คือตัวเรานั่นเอง เพราะเราสร้างกรรมใดขึ้นก็เป็นเจ้าของกรรมนั้น สร้างกรรมดีก็เป็นเจ้ากรรมดี สร้างกรรมชั่วก็เป็นเจ้าของกรรมชั่ว และเป็นผู้ต้องรับหรือเสวยผลที่เกิดขึ้นจากการกระทำนั้น อย่างหลีกเลี่ยงมิได้ ดังพุทธวจนะที่ว่า กัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ดังนั้นเมื่อชีวิตต้องเผชิญกับมรสุมหรือเหตุการณ์ใดๆที่ไม่พึงปรารถนา ก่อนจะเพ่งหาสาเหตุไปที่ปัจจัยภายนอก ควรสำรวจปัจจัยภายใน ก็คือพฤติกรรมของตัวเองก่อนว่า สิ่งที่กำลังเผชิญอยู่นั้น มีสาเหตุมาจากกรรม คือการกระทำของเราหรือไม่ หากใช่ ก็ต้องรีบตัดกรรม ด้วยการเลิกพฤติกรรมนั้นเสีย ซึ่งเป็นวิธีเดียวที่ใช้ตัดกรรมได้ และสามารถทำได้ทันทีด้วยตัวเราเอง โดยไม่ต้องผ่านพิธีใดๆให้เสียเวลาหรือสิ้นเปลืองเงินทอง อย่างที่คนส่วนหนึ่งชอบทำกัน พฤติกรรมยุติ กรรมก็ยุติ ความเป็นเจ้าของกรรมก็ไม่เกิดขึ้น ถึงแม้ยังจำเป็นต้องรับผลจากกรรมที่ทำมาก่อนหน้านี้ แต่ระยะเวลาก็จะสั้นลง เพราะห่วงโซ่หรือความต่อเนื่องของกรรมได้ถูกตัดทอนลงไปแล้ว เปรียบได้กับการทานอาหารที่มีรสเผ็ด หากเราไม่หยุดทาน ความแสบร้อนหรือทุกข์ทรมานที่เกิดจากรสเผ็ด ก็จะเกิดอย่างไม่มีวันจบสิ้น เมื่อเราหยุดทาน จุดสิ้นสุดของความทุกข์ทรมานเพราะความเผ็ดก็จะปรากฏ เพราะเมื่อรสเผ็ดจากอาหารที่เราทานเข้าไปแล้วเจือจางหรือหมดลง ความเผ็ดก็จะสิ้นสุด เนื่องจากวงการของรสเผ็ด ได้ถูกตัดโดยการที่เราหยุดทาน ความทุกข์ทรมานจากรสเผ็ดก็จะหมดไป ส่วนคำว่านายเวรก็เช่นเดียวกัน ไม่มีใครสามารถก่อเวรแก่เราได้ นอกจากเราก่อขึ้นด้วยตัวของเราเอง ทุกครั้งที่เราคิดพยาบาทปองร้ายใคร เราก็เป็นนายเวร คือเป็นเจ้าของความอาฆาตพยาบาทปองร้ายนั้นในทันที เกิดผลคือความทุกข์ ความทรมานทั้งกายและใจในทันทีเช่นกัน หลายท่านอาจจะแย้งว่า แล้วคนที่เขาอาฆาตพยาบาทปองร้ายเราล่ะ ไม่เรียกว่านายเวรของเราหรือ อันที่จริงนั้นคนที่มีพฤติกรรมเช่นนั้น เขาไม่ได้เรียกว่าเป็นนายเวรเรา แต่เขาเป็นนายเวรของเขา คือเป็นเจ้าของความอาฆาตพยาบาทที่เขาได้สร้างขึ้น และต้องทนทุกข์ทรมาน เพราะเวรนั้นยังไม่มีที่สิ้นสุด ตราบใดที่ยังไม่ละความคิด ข้อควรระวังก็คือ เราจะไปก่อเวรต่อ หากเราก่อเวรต่อความทุกข์ ความเดือดร้อน อย่างรุนแรงจะเกิดขึ้นทั้งกับทั้งสองฝ่าย เพราะเมื่อสองนายเวรประทะกัน ย่อมเหมือนกับโจรสองคนที่มีอาวุธครบมือมาปะทะกัน ความวิบัติอย่างใหญ่หลวงย่อมเกิดขึ้น ในกรณีเช่นนี้ให้เราใช้สติ ใช้ความเมตตาและการให้อภัย เป็นเครื่องมือในการต่อสู้หรือเอาชนะ ซึ่งความเมตตา การให้อภัยอาจโน้มจิตที่หยาบกระด้างของบุคคลนั้นให้อ่อนโยนลง จนสามารถเปลี่ยนทัศนคติจากศัตรูให้กลายเป็นมิตรได้ หากความดีไม่อาจดึงจิตเขาได้นั้น เราก็ต้องหันมาดูแล รักษาตัวเองด้วยการเจริญสติให้มาก หากจำเป็นต้องอยู่ใกล้หรือร่วมงานด้วย ทางนี้เพื่อป้องกันอันตราย หรือเพื่อแก้ไขสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นสืบเนื่องจากบุคคลคนนั้น แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องจำไว้ อย่าผูกโกรธตอบ เพื่อเป็นการตัดวงจรแห่งเวร ต้องถือคติว่า เราไม่อาจห้ามบุคคลอื่นไม่ให้โกรธ เกลียด อาฆาต พยาบาท หรือปองร้ายเราได้ แต่เราสามารถห้ามจิตของเราไม่ให้สร้างอารมณ์เช่นนั้นขึ้นมาได้ ด้วยเหตุนี้คำที่ว่าเจ้ากรรมนายเวรมีจริงหรือไม่ จึงเป็นคำถามที่ตอบได้ง่ายมากๆเลย เพราะตราบใดที่เรายังไม่สามารถควบคุมจิตให้อยู่เหนืออำนาจการสั่งการของกิเลสได้จริง ยังคงต่อพฤติกรรมตามอำนาจของกิเลสอยู่ ทุกครั้งที่ส่องกระจกเราก็จะยังเจอ กับเจ้ากรรมอยู่เสมอ แล้วแต่ว่าจะเป็นการสั่งการของกิเลส หากมาจากกิเลสฝ่ายอกุศล ก็จะเจอกับเจ้าแห่งกรรมไม่ดี หรือเจ้าอกุศลกรรม หากเกิดจากการผลักดันของกิเลสฝ่ายดี ก็จะเจอกับเจ้ากรรมดี หรือเจ้ากุศลกรรม เมื่ออยากที่จะหนีต่อการเป็นเจ้ากรรม ก็จงพยายาม เป็นเจ้ากรรมแห่งดีให้มากที่สุด เพื่อให้กรรมที่ดีสร้างเป็นฐานพัฒนาจิต สู่ความเป็นคนเหนือกรรม เหนือเวร อย่างมั่นคงในเร็วพลัน